สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะคาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนวิชาการงานอาชีพกับคุณครูสุภาวดีเพ่งผล สำหรับการเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นการเรียนในสัปดาห์ที่สิบหก วันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อนักเรียนเรียนชั่วโมงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูมอบหมายให้นักเรียนเนี่ย ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผักสวนครัวลงในสมุดห้าข้อ เมื่อพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยนะคะ การปลูกพืชผักสวนครัว ผักสวนครัวคืออะไรนักเรียนทราบไหมคะ ผักสวนครัวก็คือผักที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้านใช่ไหมคะ หรือรั้วบ้านที่ว่างนะคะ ต่างๆในชุมชน การปลูกผักสวนครัวเนี่ยนะคะ ปลูกไว้โดยมีวัตถุประสงค์ไว้สำหรับรับประทานเองนะคะ ภายในครอบครัวหรือในชุมชน การปลูกผักสวนครัวไว้รับไว้รับประทานเนี่ยจะทำให้ผู้ปลูกเนี่ย ได้รับประทานผักที่สดสะอาดนะคะ แล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ต่างๆ ที่สำคัญเลยนะคะ เราถ้าเราปลูกผักเองเนี่ยเราจะมั่นใจมากๆว่าผักที่เราปลูกเนี่ย ต้องเป็นผักที่ปลอดภัยจากสารเคมีนะคะ แล้วที่สำคัญเลยช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนทำให้สมาชิกในครัวเรือนเนี่ยมีรายได้นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันในการปลูกผักนะคะ เช่นช่วยกันปลูกนะหรือช่วยกันเก็บเพื่อนำไปจำหน่าย เกิดความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยคนไทยต้องมีการบริโภคผักอย่างน้อยวันละ สองร้อย กรัมนะคะ เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วน ประโยชน์ของการปลูกผักสวนครัวนะคะ ข้อแรกเลยปลูกเป็นรั้วหรือเขาจะเรียกกันว่ารั้วกินได้ ผักที่สามารถนำมาปลูกทำเป็นรั้วได้แก่มีกระถิน ชะอม ตำลึง ผักหวาน ผักปัง ต้นแค ถั่วพู มะระ เป็นผักที่ปลูกง่ายแล้วก็ให้ผลผลิตตลอดปี มีคุณค่าทางสารอาหารสูงแล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมี ข้อที่สองนะคะ สามารถใช้ประดับตกแต่งบริเวณบ้าน เช่น จัดสวนผักสวนครัวนะคะ การปลูกต้นแคเป็นรั้วกินได้ การทำผักสวนครัวที่ปลูกในกระถางแบบแขวนนะหรือนำมาห้อยตกแต่งบริเวณรอบๆบ้าน ข้อที่สามนะคะใช้พื้นที่นะคะว่างให้เกิดประโยชน์ และข้อที่สี่นะคะ ลดค่าใช้จ่ายนะในการซื้อผักมาประกอบอาหารประจำวัน นะลดค่าใช้จ่ายหมายความว่าถ้าบ้านเราปลูกพริก หรือปลูกใบกระเพรา ถ้าเรียนต้องการจะทานผัดกะเพราใช่ไหมคะนี่ก็สามารถเก็บพริกเก็บใบกะเพรา ที่นักเรียนปลูกเนี่ยมาประกอบอาหารได้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้นะคะข้อถัดมาคือครอบครัวได้รับประทานผัก ที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนแล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมี แล้วข้อสุดท้ายนะคะสร้างความสัมพันธ์และสารสายใยที่ดีในครอบครัวนะคะแล้วก็รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผักที่ปลูกนะคะในต้นฤดูฝนอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฤดูกาลนะคะที่เหมาะสำหรับในการปลูกพืชผักสวนครัวฤดูฝนก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะคะผักที่นี่ที่จะเจริญเติบโตได้ดีก็จะมี อาหอมแบ่งนะคะผักกาดเขียวกวางตุ้ง ผักบุ้งคะน้าพริกมะเขือ ผักกาดหัวผักกาดหอมบวบมะระแล้วก็แตงกวานะคะผักพวกนี้จะเจริญเติบโตได้ดีในฤดูในฤดูฝนนั่นเอง ผักที่ควรปลูกปลายเดือนฤดูฝนนะคะ ก็คือผักที่ปลูกได้ผลดีในฤดูฝนและปลูกได้ในฤดูหนาวอีกด้วยก็จะมีพวกกะหล่ำปี กะหล่ำดอกนะคะผักชีมะเขือเทศขึ้นช่ายแล้วก็ฟักทอง ผักที่ควรปลูกในต้นฤดูร้อนได้แก่ผักที่ทนร้อนได้ดีและทนแล้งพอสมควรนะคะก็จะเป็นบวบมะระน้ำเต้าถั่วฝักยาวคะน้าแฟงฟักทอง โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองเป็นเมืองร้อนนะคะแล้วก็ มีความแห้งแล้งบ้างนะคะเพราะฉะนั้น ผักที่นิยมปลูกก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวบเป็นมะระนะคะในภาคกลาง ผักและพืชบางอย่างที่ควรปลูกไว้รับประทานตลอดปีนะคะได้แก่พืชที่ทนทานปลูกครั้งเดียวรับประทานได้ตลอดปีก็จะมีสาระแหน่ผักชีฝรั่งหอมแบ่งนะคะแมงลักโหระพากระเพราตำลึง นะคะกระชายข่าตะไคร้มะเขือพวงพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูแล้วก็พวกมะเขือต่างๆ อ่ะต่อมานะคะการทำค้างให้ไม้เลื้อยบางคนอาจจะสงสัยว่าค้างคืออะไร นะคะค้างก็คือการนำไม้ไผ่ นะคะแล้วก็เชือก มาผูกนะคะทำเป็นเสา หรือทำเป็นคานนะคะเพื่อให้ต้นไม้เนี่ย หรือผักสวนครัวที่เป็นไม้เลื้อยเนี่ย เลื้อยเจริญเติบโตขึ้นไปนะคะแล้วก็ออกผล อาจจะทำได้ในหลายรูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะก็จะเป็นแบบตั้งตรงขึ้นไปธรรมดาใช่ไหมคะรูปแบบที่สองก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมและรูปแบบที่สามก็จะเป็นแบบทรงครึ่งวงกลมทีนี้ก็แล้วแต่นะคะสามารถทำได้หลายรูปแบบนะคะในลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าค้างนะคะการทำค้างเนี่ยนิยมใช้ไม้ไผ่เพราะว่ามีความแข็งแรงทนทานนะคะแล้วก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วย การรดน้ำนะคะการรดน้ำพืชผักสวนครัวถ้าจะให้รดด้วยวิธีการประหยัดเวลาและแรงงานนะคะจะนิยมรดแบบระบบน้ำหยดคำว่าระบบน้ำหยดในที่นี้หมายความว่าให้ใช้ขวดพลาสติก นะคะเจาะรูด้านล่างนะคะแล้วก็นำน้ำเนี่ยใส่ในขวดแล้วก็นำขวดไปมัดติดกับโคนต้นไม้เอาไว้หรือต้นพืชเอาไว้นะคะแล้วน้ำก็จะไหลลงมาตลอดเวลาอันนี้ช่วยประหยัดเวลาและแรงงานนะคะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะคะอันนี้ก็จะเป็นขวดนะรูปภาพนี้เป็นขวดสำหรับ ระบบน้ำหยดโดยเฉพาะนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นมีน้ำเนี่ยหยดลงมานะคะก็จะไหลหยดลงมาทั้งวันอันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำหยดเช่นเดียวกันจะคล้ายๆกับ อาสายน้ำเกลือนะคะที่เวลาคนป่วยไปนอนที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะส่วนภาพนี้นะคะคือการรดน้ำ วิธีที่ประหยัดแต่ว่าอาจจะเสียเวลานิดนึงนะคะคือการใช้ กระบวยนะคะบางคนก็เรียกกระบวยบางคนก็เรียกไม้โพง บางคนก็เรียกว่าแครงนะคะใช้สำหรับ ตัก น้ำนะคะตามร่องสวนนะคะแล้วก็ ตักขึ้นมาลดน้ำต้นไม้นั่นเองนะคะการใช้ไม้โพงหรือไม้แครงนะคะในการลด ต่อมานะคะการทำแปลงเกษตรนะคะการทำแปลงเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่จะนิยมขุดดินนะคะเพื่อยกหน้าดินให้สูงขึ้นแล้วก็มีทางระบายน้ำนะคะอยู่ข้างๆนะคะเพื่ออะไรเพื่อระบายน้ำออกจากแปลงเกษตรเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยท่วมขังนะคะที่เมล็ดพืชหรือต้นพืชถ้าเกิดว่ามีน้ำท่วมขังที่ต้นพืชเนี่ยอาจจะทำให้พืชนั้นนะรากเน่านะคะหรือว่า ไม่เจริญเติบโตหรือเจริญเติบโตได้ไม่ดีนั่นเองเพราะว่าพืชบางชนิดเนี่ยไม่ต้องการน้ำเยอะๆเพราะฉะนั้นการขุดนะคะยกคันดินนะคะการขุดทำคันดินหรือทำร่องสวนเนี่ยจุดประสงค์เลยก็คือเพื่อให้ระบายน้ำออกจากแปลงได้สะดวกนั่นเองหรือไม่ให้น้ำขังนะคะ ถัดมาก็จะเป็นการปลูกบวบ การปลูกบวบบวบเนี่ยมีด้วยกันสามชนิดก็จะมีบวบเหลี่ยมนะคะบวบหอมแล้วก็บวบงูนะบวบเนี่ยเป็นพืชเถานะคะมีมือเกาะลักษณะใบกว้างและเป็นรูปเหลี่ยม ปลายใบเรียวแหลมนะคะดอกจะมีสีเหลือง นะคะใบ ดอกจะมีสีเหลืองมีผลเรียวยาว ลักษณะผิวเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดของบวบนะคะ เป็นผักที่มีฤทธิ์เย็นแล้วก็มีน้ำเยอะ วิธีการปลูกบวบนะคะ ให้เพาะเมล็ดลงดินที่ผสมปุ๋ยหมักและก็แกลบในปริมาณที่เท่ากัน รดน้ำสม่ำเสมอนะคะ จนใบเนี่ยเริ่มงอกสองใบ แล้วก็ย้ายต้นกล้าเนี่ยไปปลูกในดินหรือในกระถาง พอบวบเริ่มทอดยอดคำว่าเริ่มทอดยอดหมายความว่า เริ่มจะมียอดสูงขึ้นนะมีใบเพิ่มมากขึ้น ให้ทำค้างนะคะทำค้างหรือหาไม้หลักมาปักให้ยึดเกาะนะคะ เพราะว่าต้นบวบเนี่ยเป็นไม้เลื้อย เพราะฉะนั้นจะต้องการเกาะนะคะ เราจึงจำเป็นต้องทำค้างให้ แล้วก็ดูแลรดน้ำให้ชุ่มแต่อย่าแฉะ บำรุงด้วยปุ๋ยทุกๆสิบห้าวันนะคะ ต่อครั้งรดน้ำหมักสะเดาเพื่อกำจัดวัชพืชนะคะ น้ำหมักสะเดาเนี่ยเป็น ยาฆ่าแมลงที่ได้จากธรรมชาตินะคะ จะไม่ก่อให้เกิดอันตรายเหมือนยาฆ่าแมลงโดยทั่วๆไป ถัดมานะคะก็จะเป็นมะระนะคะมะระเนี่ยเป็นไม้เลื้อยที่ขึ้นในเขตร้อนนะคะ มีเถาเลื้อยนะ เช่นเดียวกับบวบนะคะ ใบกว้างขอบใบหยักลักษณะดอกเป็นสีเหลือง นะลักษณะผลเนี่ยขึ้นอยู่กับสายพันธุ์อ่าภาพแรกนี่ก็จะเป็นมะระขี้นกนะคะ ผลจะเป็นทรงกลมคล้ายวงรีแต่ว่าปลายแหลมนะคะ มีสีเขียวเข้มแล้วก็ผิวขรุขระนะคะ ส่วนมะระจีนจะยาวกว่านะคะ ดูคล้ายทรงกระบอกมีสีเขียวอ่อน วิธีการปลูกนะคะ คือนำเมล็ดที่สมบูรณ์เนี่ยมาปลูกลงในกระถางดินนะคะ แล้วก็ผสมปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกคือปุ๋ยได้จากมูลสัตว์นะคะ เช่นขี้วัวแบบนี้นะคะ ขี้ไก่พวกนี้เรียกว่าปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ดูแลรดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะคะ หาไม้หลักหรือค้างมาปักเพื่อให้เลื้อยนะคะ แล้วก็ยึดเกาะนะคะ เขาจะทำค้างให้ก็ตอนที่มะระหรือบวบเนี่ยเริ่มทอดยอดนะคะ ถัดมา การเพาะเมล็ดเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้ฟางคลุมนะคะ ใช้ฟางคลุมต้นกล้าที่มีขนาดเล็กหรือใช้ฟางคลุมพืชนะคะ หรือเขาจะเรียกอย่างว่าการห่อดินนะคะ การห่มดินหรือการห่อดินนะคะ เขาบอกว่าการห่อดินเนี่ยมีประโยชน์ก็คือ พอที่เรารดน้ำเนี่ยฟางก็จะเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ทำให้ดินเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันการระเหยของน้ำในดินได้ดีทำให้ต้นพืชเนี่ยเจริญงอกงามได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็ เวลาที่เศษฟางเนี่ย ย่อยสลายก็กลายเป็นฮิวมัสหรือกลายเป็นสารอาหารเนี่ยที่พืชต้องการก็จะเป็นประโยชน์ต่อการปลูกพืชด้วยกลายไปเป็นปุ๋ยนั่นเองนะคะ การห่อผลผลิตการปลูกบวบและมะระเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะนิยมใช้กระดาษหนังสือพิมพ์หรือใช้ขวดพลาสติกนะคะห่อผลเอาไว้นะคะสาเหตุที่ที่ต้องห่อนะคะเมื่อผลเนี่ยเจริญเติบโตหรือออกผลต้องมีการห่อเพราะว่าป้องกันเพลี้ยแล้วก็แมลงมาเจาะหรือป้องกันพวกหนอนนะคะจะได้ได้ผลผลิตที่สวยงามแล้วก็ไม่มีหนอนเจาะนั่นเองนะคะหรือไม่มีแมลงมาเจาะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะให้เรียนเตรียมสมุดการงานถ้าเรียนคนไหนไม่มีสมุดการงาน ให้เตรียมกระดาษรายงานหรือกระดาษพอร์ตขึ้นมาก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีคำถามนะคะมาให้นักเรียนทำเนี่ยทั้งหมดห้าข้อวันนี้นะคะให้เรียนลอกโจทย์ลงไปด้วยนะคะแล้วก็ใส่คำตอบให้คุณครูให้เรียบร้อยโดยใช้ปากกาน้ำเงินทำนะคะ ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งอย่าลืมลอกโจทย์ด้วยนะคะแปลงปลูกผักสวนครัวมักทำคันดินแปลงปลูกโค้งเล็กน้อยเพื่ออะไร อ่านเรียนก็ย้อนกลับไปดูได้ว่าการทำแปลงปลูกเนี่ย นะคะมีการขุดดินเนี่ยให้โค้งขึ้นมาเล็กน้อยหรือเรียกว่าคันดินเนี่ยเพื่ออะไรเรียนจำได้ไหมคะว่าขุดโค้งขึ้นมาเพื่ออะไรคะ คำตอบก็คือเพื่อระบายน้ำออกจากแปลงได้สะดวกนั่นนั่นเองหรือเรียนอาจจะบอกว่าเพื่อไม่ให้น้ำขังนะคะอยู่ในแปลงปลูกพืชก็ได้ นะคะสำหรับคำตอบข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนอาจจะตอบว่า เพื่อระบายน้ำออกจากแปลงได้สะดวกอันนี้เป็นตัวอย่างการตอบนะคะต่อมาข้อที่สอง อย่าลืมลอกโจทย์ด้วยนะคะ ข้อที่สองการห่อบวบและมะระด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์มีผลดีอย่างไร อ่ะมีผลดีอย่างไรคะการห่อผลบวบอ่ะเดี๋ยวครูย้อนให้ดูนะคะ อ่ะการห่อผลบวบและมะระด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์หรือขวดพลาสติกเนี่ยนักเรียนคิดว่ามีผลดียังไงคะ มีผลดีก็คือช่วยป้องกันเพลี้ยและแมลงมามาเจาะนั่นเองนะคะและที่สำคัญเลยทำให้ได้ผลผลิตที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะคะนี่คือคำตอบข้อที่สองถัดมาข้อที่สามนะคะการทำค้างให้พืชมีประโยชน์อย่างไร ทำค้างให้พืชมีประโยชน์อย่างไรคะ เพื่อให้ต้นพืชเนี่ยเลื้อยใช่ไหมคะแล้วก็เวลาที่ออกผลนะคะผลผลิตจะได้ไม่ไม่เลอะหรือไม่เปื้อนนั่นเองนะคะเพื่อต้องการให้ต้นไม้เนี่ยเลื้อยแล้วก็ออกผลผลิตได้ดี ถัดมาข้อที่สี่นะคะเพราะเหตุใดเราจึงต้องใช้ฟางคลุมดินเพราะอะไรคะ นะเพราะว่าฟางเนี่ยช่วยรักษาความชุ่มชื้นในดินนะคะทำให้ ดินมีความชุ่มชื้นแล้วทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง ถัดมาข้อที่ห้าให้บอกขั้นตอนการเตรียมดินปลูกบวบและมะระนะสำหรับคำตอบข้อห้าเรียนอาจจะตอบเป็นข้อๆก็ได้ การเตรียมดินข้อหนึ่งสำคัญมากๆเลยคือการ ขุดพลิกหน้าดินนะคะเพื่อตากเพื่อให้ดินตากแดดนะคะ หรือเนี่ยอาจจะบอกว่าขุดพลิกหน้าดินตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมคะเอาดินอยู่ด้านล่างเนี่ยพลิกขึ้นมาด้านบนนะคะแสงแดดหรือความร้อนจากแสงเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในดินได้ นักเรียนหรือเนี่ยอาจจะบอกข้อที่สองขุดหลุมปลูกแล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ สามโรยปูนขาวและ ปุ๋ยหมักลงไปในแปลงปลูกทำไมต้องโรยปูนขาวด้วยนะคะการที่โรยปูนขาวเนี่ยเป็นการปรับสภาพดินที่เป็นกรดด่างให้เป็นกลางนะคะแล้วก็ ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักที่นี้หมายถึงปุ๋ยที่ได้จากพืชนะคะหรือ พืชสดหรือพืชแห้งนะคะเอาไปหมักแล้วก็เอามาคลุกเคล้านะคะอาจจะเป็นพวกใบ ก้ามปู นะคะพวกนี้ หรือพวกมูลสัตว์พวกนี้เรียกว่าปุ๋ยหมักนะคะลงไปแล้วก็ลงไปในแปลงปลูกแล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่ะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะข้อห้า ขั้นตอนการเตรียมดินปลูกบวบและมะระก็คือขุดหน้าดินตากแดดแล้วก็ขุดหลุมปลูกเว้นระยะห่างแล้วก็โรยปูนขาวและปุ๋ยหมักลงในแปลงปลูกไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีการเรียนการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ